ยาชูกำลังครับพี่น้อง ยาชูกำลังชนิดนี้นี่ เว้ากันว่าโอ้แต่โบราณโบราณมาโดนแล้วครับพี่น้อง ก็คือตำย่านตัวเมีย หรือว่านางพญารากหอมครับพี่น้อง นี่เป็นยาชูกำลังเป็นยานะซอยในด้านการสมรรถภาพทางเพศกลับคืนมาได้ครับพี่น้อง หน้าตาก็คือถ้าเกิดว่าพี่น้องรู้จัก เครือต้นหมานี่พี่น้องก็คงสิฮู้เนาะเครือต้นหมา เครือต้นหมานั่นตัวผู้ตำย่านนี่ตัวเมียไปขุดเอาครับขุดเอาหากมันเด้อนี่ขุดเอาหากมันมานี่ได้หากมันมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ โอ้เฮาก็เอามา ดองกับเหล้าขาวครับพี่น้องเอามาดองกับเหล้าขาว ถ้าเกิดว่าพี่น้องได้ เถาตำลึงครับได้เถาตำลึงมา เนี่ยตากแห้ง เนี่ยแห้งดีหลายครับพี่น้องเอามาผสมกันนะมาดองกับเหล้าใส่เหล้าขาวกินกึบย่ำแรงนี่คักว่าซั่นนะเป็นยาชูกำลังเป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับพี่น้องอันนี้หน้าตาคงสิฮู้โอ้หากเครือตำย่านบ่ต้องตากแดดเด้อครับเอามาเพิงเอามาพึ่งลม พึ่งลมซื่อๆเนี่ยครับพี่น้องเนี่ยเห็นบ่ครับนี่รากเครือตำย่านล่ะครับนี่นางพญารากหอมกินเหล้าสิบ่มีอันนี้ก็สิมีเถาตำลึงเนาะทางตำลึง นะแล้วก็ เอามาดองเราครับเป็นยาชูกำลังเป็นยาช่วยในการเนี่ยสมรรถภาพทางเพศได้เป็นอย่างดีครับ